ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา สายหมอบครับมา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  มา มา ฟันคมมากเลยนะฮะ นี่นะเล็บไม่ค่อยยาวเลยนะครับทุกคน เล็บสั้นลงแล้วนะฮะ นี่นี่นี่ขอดูพุงหน่อยครับขอดูพุงหน่อย โอ้ เอา ขอดูพุงหน่อย <laughs> เอา เอา เอายกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดินดึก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 เลยเร็ว เอ้ย มา เดี๋ยวเราจะมานวดน้องรวยกันไอ้ไปไหนอ่ะอ้วน เอา เอา ต่อเลยครับ เอาขี่หมูขี่หมูขี่หมู ขี่หมู มันชอบให้นวดนะครับ อ่ะ โอ้โหครับขี่หมู เอา สายหมอบครับมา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  มา มา โอ้มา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  ต่อดูออกมา ทางนี้ทางนี้ นี่การฝึกขี่ครับขี่หมูครับขี่หมูครับ ขี่หมูครับ โอเคนะ ห้ามแอบเข้าบ้านอีกนะรู้ไหม สบายยังเลย ตอนนี้เหมือนได้อยู่ในชายหาดนะฮะ เนี่ยฮะมีแต่ทะเลนะฮะโอ้โหสบายจริงนะครับ <laughs> เนี่ยแต่ละคนก็นึกว่าผมเป็นบ้านะครับมันนอนเล่น หน้าบ้านนะครับโอ้ รวยระวังทับลูกไก่นะ เห็นไหมน่ะ ข้างหลังอ่ะ เออ <laughs>